สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุคนคลิปนี้เอาวิธีแพ็คผักเข้าช่องฟรีซหรือวิธีตุนผักไว้กินนานๆของคนเมืองนอกคนอยู่ต่างแดนมาฝากพี่น้อง FC จ้าขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้าเด้อเข้ามารับชมผักชีล้อมได้มาหลายๆเนาะค่ะพี่น้องป้ายุก็สิแพ็คใส่ถุงแล้วเอาเข้าช่องฟรีซเนาะค่ะจังดอกผักนี่คือกันเนาะค่ะนี่ มี FC เพิ่นขอมาเนาะจ้าเพิ่นว่าเก็บผักมาได้หลายๆแล้ว เอามาเฮ็ดหยังอยากชมวิธี ตุนผักไว้กินนานๆเนาะจ้าวิธีแพ็คผักเนาะจ้า ป้ายุจะแพ็คด้วยนี่เนาะจ้า เครื่องซีดสูญญากาศเนาะจ้า กะสิ เนาะค่ะเนาะ แต่ละถุงก็สิแพ็คแต่แค่พอกินแต่ละครั้งเนาะค่ะผักนี่ก็ล้างทำความสะอาดมา เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเฮาจังเอามาแพ็คเวลาเฮาเอามา ปรุงอาหารแม่จ้ะเฮาก็นี่เลยเนาะจ้ะเนาะก็ เอาลงหม้อเลยจังซี่นะจ้ะ แพ็ค แต่ละครั้งเนาะจ้ะ โอ้ ถุงนี้มาอยู่ ลืมซีด ผักที่เฮาเก็บมาเนาะจ้ะเฮาเก็บมาหลายๆเฮาก็นี่ล่ะจ้ะเฮาก็ สามารถเอามา นี่มาใส่ ถุงเนาะจ้ะเฮาจะแพ็คแบบถุงธรรมดาก็ได้เด้อจ้ะพอดีป้ายุมีเครื่องแบบนี้เนาะจ้ะเครื่องสูญญากาศเนาะจ้ะนี่ เฮาก็นี่เนาะจ้ะ พอกินแต่ละครั้งเลยเนาะจ้ะ เฮาก็กะประมาณเอาเนาะจ้ะเนาะว่า แต่ละครั้งเฮาสิกินส่ำใดนี่ป้ายุก็สินี่ถุงหนึ่งก็ประมาณกำหนึ่งนะจ้ะ คือเฮาสิเอามา มาลวกหรือมาทำแกงอ่อมจังซี่นะจ้ะเนาะ แพ็คง่ายๆจ้ะแพ็ค นี่แพ็คจังซี่เนาะจ้ะ วิธีตุนผัก วิธีตุนผักป่าไว้กินนานๆเนาะจ้ะเนาะ ผักชีล้อมนี่ถ้าเฮาไปล้างน้ำนี่เขาจะลวกเร็วๆดิจ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่ ถ้าเฮาเก็บมาเฮาสิกินนี่เฮาอย่าไปล้างน้ำ หมดเด้อจ้ะเฮาล้างน้ำแต่พอกินเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาสิเนี่ยใบลวกเร็วอยู่นะจ้ะใบเขา เนี่ยใบเขาอ่อนเขาบางนะจ้ะ เก็บผักป่ามาวิธีล้างของป้ายุนี่ป้ายุก็สิแช่น้ำก่อนนะจ๊ะนี่ ล้างผักเนาะจ้ะเฮาต้อง คือ ผักป่านี่เขาจะมีเพลี้ยมีแมลงหรือมีทากจั่งซี้นะจ๊ะ เฮาเอาแช่น้ำไปก่อนสัก30นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะจั่งค่อยมาล้าง 2-3 น้ำนะจ๊ะนี่คือวิธีล้างผักของป้ายุเนาะจ๊ะเฮาเก็บมาหลายๆเฮากินบ่ทันเนาะจ้ะเนี่ยเฮาก็ แพ็คเข้าช่องฟรีซไว้กินช่วงฤดูเขาบ่มีเนาะจ้ะเดี๋ยวเขาก็หมดฤดูของเขาแล้วเดะจ้ะผักป่าเนาะจ้ะ นี่เห็นไหมจ้า ถ้าเราใส่เครื่องสุญญากาศซีดเนาะจ้ะมันก็สิจั่งซี้ เห็นไหมจ้ะมันจะแบนเนาะจ้ะแล้วเวลาเราเอาไปเข้าช่องฟรีซเราก็สิ ช่องฟรีซเราก็สิมีพื้นที่หลายเนาะจ้ะ พื้นที่หลายได้ใส่ของหลาย ดอกผักก็คือกันเนาะจ้ะค่ะ เนี่ยดอกผักอายุก็สิแพ็คประมาณ1กรัมเนาะค่ะ ก็คือเฮา กินประมาณนี้เนาะจ้ะ สงสัยสิได้3แพ็คคือกันนะจ๊ะนี่ ผักดอกผักเนาะค่ะ เราใส่แล้วเราก็นี่เนาะจ้ะ เกลี่ยแบนๆ นี่ ได้อย่างละสามถุงจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ วิธีตุนผักไว้กินนานๆของป้ายุเนาะจ้ะ เวลาไปเก็บผักป่ามา ไอ้ เนาะจ้ะ ถ้าเฮากินบ่ทันแหมจ้ะพี่น้อง นี่แหละ ก็แพ็คใส่ถุงแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซเนาะจ้ะ ไปถ้ากินช่วงฤดูที่ ฤดูหนาวหรือฤดูบ่มีผักป่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะ เนาะ นี่พี่น้องค่ะ เอฟซีเพิ่นขอมาจ้ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่จ้า